มันก็หลักเลย <c oughs> มันก็เด็กขจากกดก็ได้ดีนะที่ก็เมื่อูกกางในจงังไกอรกะรลัดนี้มันยากก็ นอ๋อัมัมัมัอัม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 ัอัมัมัมลมันัมัมัม şey ัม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 าเัอัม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 ัอัมัมัมัอัมัอัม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 ัอัมัมัอัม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  สุลักเขามาเออไม่อยากลกความอันเสียงซะน่ะเดีสุลักเขาเอตอนเขาขี่ม้าม้ามจะห้ามือสุลักเขาเสียขี่ม้าม้นั่นเป็นเพลก็อันอยู่จ้านนาสีวันหูเป็นสุดขี่ไปนาซีตอนเขาม้ามืไม่เป็นตีบอกสุดลักเขาเออไม่อยากเดียวความปีกินเก่าหน่ะห่มปีกินเศลองฮักเลยเมื่อน้ำลึกลองพันลองมีเศษวนพันก็ มีตั้งหักอยู่นงกาเออมาทำบมอพันมะวัดเดเขาลตั้งสูเลยคนอ่ำกนกันในสีตาก่เขาหุยยจนปือพออ่ำเรือเลยตั้งหอ่ำรือเลยน้องทีปวยห้ามืูเชียวถึงทีน่ตห้กอนอะไรเขาสมทต่เขซนเลย มันได้ขึ้นหลักเขาสักไหนเดี๋ยวมันมีทางผิดไหนค่ะในสินหาเส้นไหนพิ่ลองกันแม่สู้อันนั้นมันลึกกันสองมบูหูมือเลียวแน่สองคือสองก็เป็นูมิีเป็นกลมซะเพราสอนว่าได้ตั้งฮักแม่พยิมอนะไรในก็มันอะไรเลยว่าละ่ะผมเคลนนะมะั้งก้งหักมั้งอย่ากก็ดีหักม่เลยออกสอบข้อละต่เม่วีมสามข้อ,อยังกอ Nơi đây Sùm lạc đó có lý yếu Ô à Sùm phải nào nặng này có Họ hàn dơ yếu Sùm đệ biến hỏi quân này. đệ Đệ mới hàng có biến Đệ hiểu có một Đệ đệ tiếng Mình nặng mặc mấy tốt nào ông mới liên này ha Sùm cầu lên ลองอันเขามีตังหัมันเขียนเจ,จ็ดสองเดือสินั่นวันหนึ่งว่ามันดีนี่ดำมีดูมันเลยตังหักมื่อไหรใครถึงภาคึงหอกกันคนนี้อ่ะอย่ามาโกดี้หักมั้สงสังเกตว่ามีความระดับไม่เห็นสามคนเลยเมื่สองสอมามนาก็เป็นไม่มเมอะ่ะ เปลเล่ลมุนเนตลาสวาสวาห์นอเงเงีย <convolution> บ <unlikely> <pet> ีทางไปยก่อนอดุก <odel> มังคังผ่านตะวันตะวันไปซ้อนนุกพกไม่ไม่เส้นอย่าคางวังก้องใจ i'm เม the ื่อเดียวดูจริงฮักเก่าเซาในท้ายป่าเนข้างในหอเจิงไหนมันกว่าต่างไหลไปทางไหนโซมไหลหัวถึง5ไหลหัวถึงที่ขาน้อพอมองลงน่ะอําไหลหัวถึง5อ๋อที่ขาน้อข้าวโกอย่างนับทีลงล่างสีย้อนต่างเราที่ขาน้อข้าวล้อมทางเต๊ะจวามนางไอเล้งเปอันว่านั่นละเก่าเจ้านาง อ่อนเฮากว่าใครน้อปุ้เป้แสนมีกอบทางพองมองลงต่างเรานัดไร่ซึ่งใดล่ะอ๋อกอบสังคาหลายหมู่ว่าอ้ายเลี้ยงเป้นายรับเอาหม้อหวานตางกินเลมากอ่อกว่าติเฮินขาวเขาหมู่ว่าคําเขาอ๋อช่ําแถงจอมนางลูกยิงเจ้าเฮาก็หายกว่าคําว่าสิเลจองได้ทางอ้ายเลี้ยงเป้รับเอากว่าติขาน้อ อาโอตกกันเลี้ยงหูลุมล,ลามันใหญ่มาในหางในหอจังไหนเมื่อเหลียวมันเปีหเหนเน็นไหนเอาขีดตาหน้าเขาจบป้อเป็นเด่นหน้ายลาป้อเขาวันคนมองเขาผู้จำหันถึงกว่าเด็ข้าจือเขาเป็่นตานหือเปี้ยมาหลี่ไอหน้าไอตาคุณอคำามองสังขันนักกูเขาความหุยเอาเออป้อเป็นไหน มันานางในไว้ที่มมูงอําใครอยู่ใครเจ้าที่เหนือดินในก่ป่อยไว้เจ้าหนังหมูหนังมา้าเตียววันเหมือนในกว่ายาเปี้ยให้มันมากกองมากล่ตีในห้งนางในหัวเขาในเียละ่ะในเปลี่ยนพ่อผมตามนักต่อเตาาดดิม 你在哪里可别录哈？在把你我狠整了又。骗到过罚款了。